คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับบริษัทและก็ผู้ถือหุ้นทุกท่านครับ ในอดีตเนี่ยทาง UPA เองเนี่ยนะครับ ก็ได้มีธุรกิจเก่าก็คือธุรกิจซอฟต์แวร์หรือธุรกิจ IT นะครับกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับก่อนที่กลุ่ม ผู้ถือหุ้นกลุ่มใหม่ นะครับหรือกลุ่มปัจจุบันได้เข้ามานะครับ ซึ่งกลุ่มธุรกิจ IT เรามองว่ามีการแข่งขันกันสูงนะครับแล้วก็เราคิดว่าเรา ไม่ถนัดทางด้านนี้นะครับ เราก็จึงมีการขายออกไปเมื่อ ปลายปีที่แล้วนะครับส่วน ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราก็จะมีแลนด์แบงก์กับคอนโดมิเนียมที่ยังเหลือจากการขายติดมาบางส่วน นะครับอยู่ที่ เขาใหญ่กับปากช่องนะครับ เราก็ พยายามที่จะนะครับ ทยอยขายนะครับแล้วก็ ปิดเฟสไปจากที่เราได้พยายามเคลียร์นะครับ กิจการหรือกิจกรรมหรือกลุ่มธุรกิจที่ไม่มีกำไรออกไปนะครับแล้วก็มุ่งไปที่ธุรกิจพลังงานก็พลังงานทดแทนทั้งใน ประเทศไทยแล้วก็กลุ่ม CLMV เพื่อนบ้านเรานะครับ ส่วนที่2ที่เรามองเป็นธุรกิจที่มีโอกาสนะครับก็คือธุรกิจ Utility หรือสาธารณูปโภคนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย เราก็ได้เข้าไป ร่วมลงทุนในกิจการน้ำประปา ของนครหลวงเวียงจันทร์ที่สปป.ลาวนะครับซึ่งก็น่าจะนะครับเซ็นสัญญาซื้อขายหุ้นนะครับได้ภายใน ไตรมาสที่ 3 นี้ก็น่าจะทำให้ผลประกอบการของเราน่าจะพัฒนาขึ้นไปตามลำดับ คือปัจจุบันเนี่ยบริษัทก็ได้มีเงินเพิ่มทุน นะครับจากผู้ถือหุ้น นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีเงินไปลงทุนในกิจกรรมต่างๆนะครับตอนนี้ก็จะมีเงินพร้อมเงินทุนที่พร้อมจะลงทุนเนี่ย ก็ประมาณ1,000 กว่าล้านนะครับซึ่งถ้า convert เป็นตัวเมกะวัตต์ที่จะเข้าไปลงทุนในพลังงาน นะครับก็น่าจะได้ถึง30 เมกะวัตต์อย่างน้อยนะครับปัจจุบันเรามีโครงการ โซลาร์ฟาร์มของเกษตรกรจำนวน3โครงการ8เมกะวัตต์ นะครับปัจจุบันก็ได้ COD ไปแล้วนะครับปีนี้ก็น่าจะรับรู้รายได้เต็มปี นะครับ ส่วนโปรเจกต์ ที่เรากำลังศึกษาอยู่นะครับในทั้งประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยทั้งโครงการโซลาร์ฟาร์มโครงการลมก็ตาม นะครับตอนนี้เราก็ศึกษาอยู่ 4-5 โครงการนะครับแล้วเราก็คิดว่าก็มีโครงการที่มีศักยภาพที่เราอาจจะตัดสินใจลงทุนได้นะครับภายในปีนี้หรือ ปีหน้านะครับ 1-2 โครงการ ในสัญญา PPA ที่หมดอายุไปเนี่ย ใน PPA เนี่ยมีข้อกำหนดในเงื่อนไขในการ ระหว่าง เรากับทางรัฐบาลพม่าเนี่ยนะครับคือทางรัฐบาลพม่าเนี่ยจะต้องเมื่อ ได้เงินกู้จาก ADB นะครับมีการ จัดทำ International Bidding นะครับกับผู้รับเหมาเพื่อทำสายส่งนะครับแล้วก็มีการเบิกเงินกู้งวดแรกขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเงื่อนไข นะครับที่รัฐบาลพม่าเนี่ยจะต้อง นำมาแจ้งให้เราทราบนะครับ และตรงนั้นจะเป็นจุดทริกเกอร์ที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าไปขอต่อสัญญานะครับเพื่อดำเนินการโรงไฟฟ้าของเราได้นะครับ ขาดทุนสะสมเราก็มี เขาเรียกว่า มีจำนวนในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะครับจากในอดีตที่ผ่านมานะครับจากธุรกิจที่มันไม่ได้ทำกำไร นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับแต่ส่วนที่ธุรกิจที่ไม่ทำกำไรเราก็ได้ขายไปแล้วอย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับดังนั้นเนี่ย ในอนาคตต่อไปที่จะมีธุรกิจเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่สร้างกำไรเข้ามาแล้วก็คิดว่า น่าจะนะครับล้างขาดทุนสะสมได้ ภายในไม่ช้าราคาหุ้นปัจจุบันก็อย่างที่ทราบก็ ยังไม่ได้สะท้อนนะครับผลประกอบการที่แท้จริงหรือแม้แต่ book value นะครับ ก็ยังต่ำกว่า book value อยู่ นะครับแต่ก็ บริษัทก็กำลังนะครับกำลังดำเนินการนะครับพัฒนาโปรเจกต์แล้วก็นำโปรเจกต์เข้ามานะครับมาสร้างรายได้สร้างผลประกอบการ เข้ามาซึ่งก็จะทำให้เห็นว่า เมื่อมีกำไรแล้วเนี่ย ผลประกอบการก็จะสะท้อนราคาหุ้นกลับมานะครับก็คิดว่าในอนาคตอันใกล้ก็น่าจะมีข่าวดีครับ